นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ช่วงเวลาบ่ายสองโมงสามสิบนาที ขึ้นทางด่วนจาก เชื้อเพลิงนะครับ บ่อนไก่นะครับผม มุ่งหน้าไป แยกบางนานะครับ มาดูนะครับผมว่าจะมี รถ ทำผิดกฎจราจรหรือขับขี่หวาดเสียว ระหว่าง on the road หรือเปล่านะครับผม ยังไม่มีขับขี่หลายทางครับยังไม่เห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็น ช่วงที่รถค่อนข้างติด เป็นพิเศษปกติต้องเรียกว่าพิเศษปกติ มันจะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างรถที่วิ่งมาจากพระรามสามนะครับ แล้วก็รถที่วิ่งมา จาก ดินแดง แล้วก็ที่ขึ้นมาตรงนี้ครับพระรามสี่นะครับ มันก็จะมาใจกัน แต่ถ้าเลยไปหน่อยนึง ก็ไม่ติดแล้วฮะ ก็ ชะลอตัวแค่ช่วงนี้ครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเส้นทึบนะครับ ก็ตามกฎหมายก็ห้ามเปลี่ยนช่องจราจรนะครับผมเส้นทึบสีขาวนะครับ เห็นมีเปลี่ยนไปแล้วคันหนึ่งนะครับข้างหน้านู้นสีดำครับ อ่า แล้วก็เป็นเส้นปะแล้วครับมา บางคนก็ใจร้อนครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คล้ายๆเป็นคนขี้เบื่อครับเบื่อช่องง่าย เปลี่ยนช่องบ่อย ซ้ายมือหลังคาสีฟ้าก็สนามแพทสเตเดียมนะครับผมการท่าเรือ สโมสรท่าเรือ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ท้องฟ้าโล่งแดดส่องสว่าง ก็ยังชะลอตัวอยู่เล็กน้อยนะครับ อ่า อ่า มีเปลี่ยนช่องทางจราจร ตรงเส้นทึบนะครับ เป็นเส้น ให้ รถหยุดนะครับ สองคันนะครับผม เอ็ม จี นะครับ เอ็ม ดี เอ็ม จี หกกด หนึ่งสามแปดหก สีขาวนะครับ แล้วก็รถที่ตามมาข้างหลังคันหนึ่งตรง เอ็ม จี ก็เป็น Isuzu D-Max นะครับผม ขอระฆังวอแหวน สี่เจ็ดสองหนึ่ง กรุงเทพมหานครทั้งคู่นะครับ เปลี่ยนช่องจราจรในเส้นทึบนะครับ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีครับ ในการผ่านจุดเชื่อมต่อรอยต่อตรงที่รถติดเมื่อกี้นี้ครับ ผ่านมาก็ ไหลมาเรื่อยๆครับ ชะลอตัวแต่ไหลเรื่อยๆ อ่าดูตรงช่องซ้ายมือผมครับ ช่องซ้ายมือจะมี เส้นปะและก็เส้นทึบ ควบคู่กันไปนะครับเส้นปะจะอยู่ด้านซ้ายเส้นทึบอยู่อยู่อยู่อาจจะอยู่ด้านขวานั่นหมายความว่า รถทางช่องซ้ายสามารถเปลี่ยนเลนมาอยู่ช่องขวาได้ คือมามาอยู่ตรงช่องด้านหน้าผมได้นะครับแต่ช่องของผมเนี่ยไม่สามารถ เปลี่ยนไปช่องซ้ายมือได้นะครับ ประมาณนี้ เสริมแทรกความรู้นิดนึงเท่าที่ผมรู้นะครับ <laughs> หลายๆอย่างก็ไม่ได้ทราบอย่างถ่องแท้ขนาดนั้นนะครับ ก็มีผู้กระทำผิด บนพื้นถนนอย่างเช่น เปลี่ยนช่องจราจรในเส้นทึบนะครับก็เจออยู่ สองสาม คัน ไม่เยอะครับไม่เยอะถือว่าโอเค ส่วนใหญ่ก็ขับรถตามกฎกันโอเคเลยนะครับ เราขับรถไม่เร็วเราก็พยายามอยู่ช่องซ้ายกับช่องกลางเอาไว้นะครับ ส่วนขวาเขาจะเร็วแค่ไหนก็ให้เขาเร็วไป รถคล่องตัวแล้วนะครับหลังจากเลย ตรงอาจลงมา นี่ก็จะใกล้ สี่แยกบางนาแล้วนะครับอีกไม่กี่กิโลครับ ประมาณ สองสาม กิโลได้ โอเคถึงช่วงลงสุขุมวิทห้าสิบแล้วนะครับ อ่อนนุชนะครับ ใกล้ละใกล้ถึงสี่แยกบางนาแล้วนะครับ ถึงช่วง เข้าซอยสุขุมวิทสุขุมวิทหกสิบสองนะครับ ซอยสุขุมวิทอ่าซอยสุขุมวิทหกสิบสองเนี่ยช่วงเย็นๆ ถ้าเลี้ยวเข้าไปรถค่อนข้างติดมากๆเลยนะครับ เคยไปอยู่ครั้งสองครั้งโอ้โหเข็ดเลย เข้าไปติดแงกเลยนะเพราะว่าออกไปมันจะออกไปตรงบางจากครับ ออกไปตรงบางจากแล้ว ไฟแดงนานๆไฟปล่อยไฟเขียวนิดนึงแป๊บเดียว ก็เข็ดเลยนะครับเส้นนี้ ช่วงเย็นช่วงเย็นๆนะครับแต่ช่วงอื่นผมไม่แน่ใจ นี่นะครับ หกสิบสองเลี้ยวซ้าย โอเค เดี๋ยวอีกหน่อยนึงดีกว่าเดี๋ยวขอ ตัดเข้าเส้นสุขุมวิทอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยตัดการรายงานนะครับ ขอดูอีกนิดนึงว่าจะมี รถกระทำความผิด กฎหมายหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยว เข้าช่องซ้ายนะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นไปเส้นสมุทรปราการนะครับผมโอเค ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับเจอผู้กระทำความผิด เปลี่ยนช่องจราจรในเส้นทึบ สามสี่ คันประมาณนี้นะครับผม